ตากล้องแม่งได้ บอลถ่ายตากล้อง
อ้าว
เอามาถ่ายรูปนี้เขารีบไป
เอาเลยปามาเหรอ
ฮัลโหลที่นี่ที่ไหนวะตรงนั้น
แก่งกระจาน
อ๋อแก่งกระจาน
ไป
ติดบอล
ถ่ายจากข้างหลังอ่ะ
ไอ้บ้าน
อีกรูปนึงเขาขอเขาจะถ่ายรูปนี้ถ่ายโอเคป่ะอีกรูปนึง
กิฟแม่งทายาก
อะไรของมันวะ
รถมากูนั่งได้ไงเรา
เจ็บขาแล้วไม่เจียม
โอเคไหมไม่โอเคไหมดูเหมือน
ไอ้โดนัทใส่ไม่ดี
อะไรวะแค่ถ่ายรูปก็นิสัยไม่ดี
มันนินทา
นินทาว่าอะไร
ไม่รู้มดหนึ่งสองสาม
เราได้ไงอ่ะ
เอ้ยมันติดบอลนะลูกน้อง
หนึ่งสอง
อันนี้เด็กติดตุ๊กตานะ
ไอ้ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอให้ไหมเนี่ยว่าแล้วกระโดดอยู่
ไอ้กอไก่ขอไข่อยู่ด้านล่างเฟียดิ ไม่เอาแล้วไม่ถ่ายป้ม เราไม่ถ่ายป้มเราไม่ถ่ายป้ม
เชื่อไปเลย
อะไร
เอาเร็วเร็วเร็ว
บอลมาทำอะไร
มาฝึกงาน
อ้าวแล้วมันทำอะไรที่นี่
พักผ่อนชิว
เอ๋หล่อเชีย
กิ๊บไหวไหมกิ๊บ
เหมือนไส้ปุ้มเหรอ
ไหวไหมเนี่ย
ๆ
ไปยังเด็กๆห้าโมงแล้ว
ไป
ต้องไปแห้งแล้วเนี่ยตัวแห้งแล้ว
ผัวเมียเขาถ่ายรูปกันอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย
พี่อย่าเมาที
ไม่ปกติมึงไม่น่าจะเมาง่ายขนาดนี้นะ
สวยจังเลยแก่งกระจาน
ไม่เมาหรอกถามเล่นกินน้ำเฉย
เหมือนมากินน้ำเปล่า
กลับบ้านเถอะตรงนั้น
แต่แม่งคิวได้อารมณ์นะ
ไปไปเร็วเร็วขึ้นขึ้นขึ้น
ของใครอ่ะ
อย่าเหอะอย่าเหอะไม่เอารองเท้ากลับ
ปุ้มเร็ว
ไอ้ปุ้มขึ้นก่อนมดจะขึ้นง่ายจริงรถมันจะแบบบุบลง
พอปุ้มกับโดนัทปุ๊บเนี่ย
อ่ะเร็วเร็วเร็วไปเฟซขึ้น
หมวกใครอ่ะ
ไป
หมวกใครอะไรโดนัท
ปิดโลด
ฮัลโหล
ทำไมต้องใช้กล้องหลังด้วยวะ
ฮัลโหลติดใครบ้างอะ
ไม่รู้
ฮัลโหล ฮัลโหลเตรียมตัวกลับบ้าน
เราไม่ถ่ายปุ๊บละบ๊ายบายไปแล้ว
ทำไมใจร้าย